นี้ทอฝันเพิ่งทำเมื่อเช้ากัญชา
ทำเมื่อเช้าคือต้นอะไรคือปลูกอะไรคะ
กัญชา
ปลูกกัญชาไปดูของจริงเลย แล้วก็วาด
มีรากด้วยนะ
มีรากด้วย อ๋อ มีรากด้วยค่ะ กัญชานี่กำลังเข้าหลีนะคะกำลังทำดอกนะคะ เก็บแล้วก็ล้าง ล้างทำความสะอาด
ล้าง แล้ว
ทำความสะอาดแล้วก็เอามาเก็บ
เก็บ
เอามาเก็บนะคะ เดี๋ยวค่อยส่งคลิปให้พ่ออ้อน
นี่มีรากอยู่
มีรากด้วยกำลังเข้าดอกเลยค่ะกำลังทำดอก ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาเก็บ เอามาเก็บนะคะ ต้นกัญชาต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีมีรากด้วยนะคะ
ต้นกลางก็มี
ต้นกลางก็มี โอ้มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ มีรากด้วย แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาด และอันนี้ที่เก็บนะคะ เก็บสินค้านะคะ
แล้วก็เอาไปขายต่อ
โอ้ไปขายต่อเหรอลูก กัญชามันเป็นพืชสมุนไพร เด็กๆเนี่ยเล่นไม่ได้ เด็กๆทานไม่ได้อ๋อ
ก็นี่ไง
นี่เล่นทำความสะอาดแล้วก็เอามาเก็บ ปลูกค่ะ ปลูกได้ ต้องล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอาเก็บนะคะ มีที่เก็บด้วยนะคะ โอ้ยล้างทำความสะอาด มีรากด้วย เอาเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือแปลงอะไรคะ ปลูกอะไร
กัญชา
ปลูกกัญชา เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่ใหญ่ กัญชาเขียนยังไง